มาแล้วครับขบวน417พสข26อุ้ยอย่า ดีมาก อ้าวโอ้โห นี่มันช่างเครื่องในตำนาน <laughs> แต่ละสิ่งแต่ละเดนเนี่ยละแนวเนาะ
โปรดทราบที่สถานีโนนสูงที่สถานีโนนสูง ผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงที่สถานีโนนสูง
ข้างหลังมันท่อยาวๆทุกคน
มาตรวจสอบสัมภาระสิ่งของ ตรวจจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องครับ ขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีโนนสูงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านดงพลองเป็นสถานีถัดไปครับขอบคุณครับ
โอ้โหแน่นกันเลยทีเดียวพสข26เป็นไฟ LED นะ LED ก็ LED จริงนะ อะไรมาปุ๊บสเต็ป5เลย ขบวน 417 เข้าสู่สถานีบ้านดงพลองอ่ะ
ก่อนนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบตัวเลขครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่417รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุดรธานีครับ
เร็วเลย โอ้
ครับไหนครับ432เหรอ
มีขบวนเดียว
ดีครับมาดีแล้ว
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านดงพลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านมะค่า ป้ายหยุดรถเนินทบแปดเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ
คันหลังต้องมีแรงๆแน่ทุกคนเพราะว่ามันเสียงเครื่องลั่นนั่นน่ะ เอา1027โอ้37ไปแล้วครับขบวน 417 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนสวัสดีครับ